สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Axie University จัดโดย Bitazza และ Bitcoin Addict ครับ ผมเบนจาก Bitcoin Addict วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการหาเงินจากการเล่นเกม วันนี้ผมตื่นเต้นมาก เพราะวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว เรามีนักเรียนสุดพิเศษมาด้วย คุณ Nokia ครับ
เย้สวัสดีค่ะ Nokia นะคะ วันนี้จะมาเป็นนักเรียนพิเศษค่ะ
Axie Infinity นะครับ เกมนี้เป็นเกม NFT นะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นบนบล็อกเชน Ethereum
อือหือ
เกมนี้เหมาะกับใครบ้าง จริงๆ เกมนี้นะครับ สามารถเล่นได้ทุกคนเลย จะเล่นในเวลาว่างก็ได้
อืม
หรือสำหรับใครที่แบบว่าตกงาน
ค่ะ
ในช่วงโควิดแบบเนี้ย เราก็สามารถหารายได้เสริมจากเกมนี้ได้
อือหือ
แต่ว่าเกมเนี้ยใช้ทุนค่อนข้างสูง
ค่ะ อืม
โดยงบขั้นต่ำเนี่ย เราต้องใช้ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาท
คุณเบนคะถ้าเกิดว่าเหมือนโนเนี่ยเห็นว่าต้นทุนสูงใช่ไหมคุณเบนมีอะไรที่สามารถ confirm ได้บ้างคะว่ามันชัวร์แน่ๆอะในการที่จะเล่นเกมนี้อะ
จริง ๆ มันก็มีความเสี่ยงอยู่นะ ถ้าเราจะลงทุนเองเนี่ย
อืม
มันก็มีความเสี่ยงเรื่องพอแบบเราซื้อไปสัก
อือฮึ ค่ะ
40,000 แล้วสักพักตัวราคาเหรียญมันราคาตกแบบนี้ครับ
อือฮึ
มันก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกัน แต่อีกวิธีหนึ่งที่แบบว่าเราเสี่ยงน้อยลงมา ก็คือนี่ครับ
ค่ะ
สมัครกับ Bitazza เป็นสปอนเซอร์ โดยเราก็เล่นอย่างเดียว
อ่า อ่า
เราก็ไม่ต้องเสียอะไรเลยครับ ได้ครับ
อืมก็มีอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากจะเสี่ยงเยอะนะ
ใช่
โอเค
ตอนนี้นะครับ Bitazza ได้เปิดเทรด SLP และ
ค่ะ
AXS แล้วนะครับ สามารถซื้อขายได้ที่ Bitazza ได้เลย
อืม
คนที่เล่นเกมนี้นะครับ รายได้เฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมครับน้อง Nokia
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
50,000 บาทต่อเดือนเลยครับ
เราแบบนี้เราเล่นเราจำเป็นต้องเล่นแบบทั้งวันไหมคะหรือว่าแบบอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราแบบว่างแล้วค่อยมาเล่นได้อะไรอย่างนี้
ไม่ต้องเล่นทั้งวันก็ได้ครับ เราสามารถเล่นตอนที่เราสะดวกเวลาว่างได้เลย
อืมโอเคโอเค
ครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเข้ามาที่เว็บ axieinfinity.com นะครับ
อือฮึ
เข้ามาตรงนี้ได้เลย ทำไมผมถึงแนะนำให้เข้าเว็บมาก่อน เพราะว่าตอนนี้มีคนโดนแบบว่าโดนแฮ็ก โดนอะไรแบบนี้เยอะมาก
อืม
แบบเจอเว็บปลอม เว็บ phishing พอเราเข้าหน้าเว็บมาแล้วใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เราจะเริ่มต้นยังไง เรากดที่ตรงนี้เลยครับ มุมขวาบน
มอ มอมอมอ
กด <laughs> Getting start ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมี MetaMask ก่อน แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย
ค่ะ อืม
ครับ นี่เลยครับ กดเพิ่มที่ Chrome เลยครับ
ค่ะ
ครับ มาถึงก็กดเริ่มต้นได้เลย ทีนี้ใครที่ยังไม่มีบัญชี MetaMask นะครับ แล้วก็กดที่
อือฮึ
Create Wallet
ค่ะ
กดยอมรับนะครับ
ครับ
ตรงนี้เราก็จะตั้งรหัสผ่าน
อืม
ตั้งอะไรก็ได้นะครับ พอถึงตรงนี้ ตรงนี้เป็น seed phrase นะครับ หรือเป็นแบบรหัส ที่เราไม่ควรจะให้ใครเห็นเลยสักคน ตรงนี้เราต้องเก็บให้ปลอดภัยมากๆเลยครับ
อือฮึ
และผมแนะนำให้ถ้าใครเล่นเกมนี้ใน Windows ควรที่จะใช้ Windows แท้นะครับ เพราะว่าอาจจะแบบเจอ Windows ปลอมแล้วเขาแบบ phishing ขโมยรหัสเราไปได้ครับ ครับ พอถึงตรงนี้นะครับ seed phrase ที่เราจดไว้เมื่อกี้ เราก็เอามาใส่ตรงนี้เลยครับ
ก็กดเรียงตามที่เขาขึ้นมาให้ตอนแรกได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาจะขึ้นมาให้ 12 คำ แล้วต้องเรียงให้ถูกต้องด้วย
อืม อ่า เย้
เราได้ Account MetaMask นะครับ
ค่ะ
โอเค ทีนี้ สิ่งที่เราต้องมีต่อไปก็คือ เราต้องดาวน์โหลด Ronin Wallet ครับ ครับ เหตุผลที่ต้องใช้ Ronin นะครับ เพราะว่า Ethereum เนี่ย ค่าทำธุรกรรมมันแพงครับ เราก็เลยต้องใช้แบบ
อืม
Sidechain นะครับ ก็เลยต้องใช้ Ronin Wallet ครับ พอเปิดมาถึงหน้านี้แล้ว Ronin Wallet เราก็กดเพิ่มใน Chrome ได้เลยครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็กดขึ้นมากดเริ่ม ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถ recover wallet ได้เลย ด้วยการใช้
อืม
seed phrase ของ MetaMask ที่เราจดไว้เมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
รหัสเดียวกันก็ได้หรือคนละรหัสก็ได้ครับ
อืม
เสร็จแล้วเราก็กด import wallet ได้เลยครับ ทีนี้เราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ Ronin Wallet แล้วนะครับ กด unlock โอเค สร้างได้เรียบร้อยแล้ว พอถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นเกมกันเนี่ย เราต้องมีตัวน้อง Axie เนี่ย3ตัวก่อน แล้วก็กดที่ลิงก์นี้ได้เลย
อ๋อ
Axie Market ครับ ตอนนี้ก็เราจะมาซื้อตัวกันนะครับ ซื้อตัว
ค่ะ
Axie แต่ว่าตอนนี้ เรายังไม่มี Ethereum เลย ยังไม่มีตังค์เลย
อืม
เราจะโอนจาก Bitazza มา MetaMask
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะ bridge ไปที่ Ronin Wallet ครับ ถึงจะซื้อตัว Axie ได้ โอเคครับ หลังจากที่เราโอนเงินจาก Bitazza เข้า MetaMask นะครับ นี่เงินของเราก็จะขึ้นมาแล้ว ก่อนที่เราจะเข้าไปเลือกซื้อตัว Axie นะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องล็อกอิน Ronin Wallet ก่อนนะครับ
อืม
กดตรงนี้ได้เลย พอมาถึงหน้านี้เราก็ต้องตั้งชื่อนะครับ
อืม
ตั้งชื่ออะไรก็ได้
แล้วแต่เลย
ใช่ ตั้งเลย Nokia แบบนี้
ครับ
Save ครับ หลังจากล็อกอิน Ronin Wallet เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชื่อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มา set up อีเมลและ password กันนะครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วก็รอโค้ด Verify จากอีเมลนะครับ
อืม
เมื่อได้โค้ดมาแล้วนะครับ เราก็ใส่โค้ดตรงนี้เลย แล้วก็กด
อืม
ไป โอเค สร้างเสร็จแล้ว ทีนี้ก่อนที่เราจะมาซื้อตัว Axie เราต้อง Bridge ก่อน แล้วก็กดตรงนี้เลย Bridge
อือฮึ
เสร็จแล้วเลือกที่ Deposit นะครับ กดเชื่อม MetaMask Connect ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ address ของ Ronin ได้เลย ตรงนี้เราเลือกเหรียญที่จะโอนมา Ronin นะครับ อันนี้เราจะโอน Ethereum ก็กดเลย Ethereum ตรงนี้จำนวน
ค่ะ
0.0.99 แบบนี้ครับ
อืม อืม
กดโอนได้เลย ทีนี้พอเรากด bridge เสร็จแล้วเราก็มารอดู transaction ว่า bridge สำเร็จหรือยังนะครับ ว่าเงินเข้ากระเป๋า
อือฮึ
Ronin หรือยัง ก็สามารถมาดูได้ที่ Etherscan นะครับ
อือฮึ
ตรงนี้ขึ้น success แล้ว แล้วก็
อืม
รอสักพักเงินก็จะเข้ามานะครับ ระหว่างที่เรารอโอนเงินมาที่ Ronin นะครับ เรามาดูแต่ละเผ่ากันก่อนดีกว่า
อย่างนี้นะคุณเบนโนว่าแบบทุกคนต้องงงเหมือนโนแน่เพราะว่าเข้ามาปุ๊บเอ๊ะจะเลือกตัวไหนดีที่สามารถไปสู้กับคนอื่นได้
สีฟ้า ใช่ครับ เราก็ต้องรู้จักก่อนว่า ระบบเกมเนี้ยมันเป็นยังไง แล้วก็แต่ละเผ่าเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงทำไมถึงมีตั้งหลายเผ่ามีตั้ง9เผ่า
อืม อืม เยอะจัดอะเก้าพอ
ถ้าอย่างเกมอื่นใช่ไหมครับมันจะเป็นทีม5แต่ว่าเกมเนี้ยครับมันจะเป็นทีม3ซึ่ง
อืม อืม
มันก็จะมีหลากหลายตำแหน่ง
อืม
อย่างตำแหน่งหลักๆนะครับก็จะมี Tank
อืม
Carry
อืม
Support เผ่าที่สามารถเอามาเล่นเป็นแทงค์ได้จะเป็นเผ่าพืชนะครับเผ่า Plant และ Reptile
อ่าฮะ
ส่วน เผ่าที่เอาไว้เล่น Support จะเป็นเผ่า Beast
อืม
และเผ่า Bug ครับ ต่อไปเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นเผ่าไว้แบบคุมเกมเลยเป็นตัวตีแรงตัว damage ก็จะเป็นเผ่า Bird แล้วก็ Aqua ครับ
อืม
ทีนี้เราพูดไปแล้วถึง6เผ่าทีนี้มันยังเหลืออีก3เผ่า
ค่ะ
ไอ้3เผ่าตรงนี้ครับมันจะเป็นเผ่าพิเศษ ที่เกิดจากการผสม
อืม
อย่างเผ่านี้เผ่า Mech มันเกิดการผสมจาก Beast และ Bug
อืม
แล้วการที่จะได้เผ่าพิเศษนะครับมันต้องเป็นยีน pure ด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ยากมากๆเลยครับถึงจะได้เผ่าพิเศษ อ่ะแล้วมันพิเศษยังไงทำไมมันถึงมัน
ใช่ค่ะมันพิเศษ
คือตัว stat นะครับหรือ status มันเนี่ยมันจะแตกต่างจากเผ่าทั่วไปครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ตรงนี้แหละมันจะมีความได้เปรียบ เช่นอาจจะมีตีแรงกว่าหรือเลือดเยอะกว่าแบบนี้ครับ
อ๋อก็คือมีความพิเศษขึ้นมาอีกโอเค
ใช่ครับ ตัวแรกนะครับที่เราจะเลือกให้ Nokia กันวันนี้ก็คือเผ่า Plant
แพลนแพลนโอ้ยน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
ตัว ใช่ น่ารักมากอ่ะวิธีการเลือกนะครับเราก็เลือกเผ่าก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้ว
อ่าจิ้มไปที่เผา
ใช่ เผ่าแท้งเผ่าพืชเป็นแท้งนะครับ
อืม
เลือดก็ต้องเยอะๆ โดยในที่นี้ผมจะเลือกเลือดที่
อ๋อ
59 ถึง 61 ครับ
ก็เราก็เลื่อนไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ ตรงนี้มันก็จะเอาไว้ค้นหาตัวที่เราต้องการครับ
โอเค อืม
เสร็จแล้วเรากดตรงนี้และใส่ skill ที่เราต้องการครับ
อืม
โดย skill แรกที่ผมเลือกก็คือ Fish Snack อันนี้ครับ
ปลา
พอเรากดขึ้นมา1 skill แล้วเนี่ย Axie ตรงที่แสดงตรงนี้ครับ มันก็จะถือว่ามี skill นี้อยู่ครับ
อือหือ
skill ต่อไปก็ Wooden Stack skill ที่2 skill ที่3 Serious skill นี้นะครับ skill ที่4อันนี้เป็น skill ยอดฮิตเลยนะครับ หลายๆคนใช้กันก็คือ Pumpkin หรือฟักทองนั่นเองครับ
อืมนี่ถ้าเหมือนเพื่อนๆที่แบบเพิ่งเข้ามาเล่นนี่สามารถลอกเราได้ปะ
ได้เลยครับ สามารถลอกได้เลยนะ
<laughs> ก็ลองดูก่อนเนาะ
ใช่ ลองกันดูนะ เนี่ยผมเลือกมาให้แบบพิเศษเลยนะ ดู
ค่ะ
ก็คือตัวที่มี skill แบบนี้ และ stat แบบเนี้ย มีขายแค่2ตัวในตลาด
อืม อืม
คิดดูสิว่าเหลือแค่2ตัว
เหลือแค่นี้แล้ว
ใช่
ถ้าหมดนี้ก็ต้องไปหาแบบ skill อื่นใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับ อาจจะต้องเปลี่ยน skill อื่นครับ
อืมโอเค
เราก็มาซื้อกันเลย
โชคดีจังเลยอ่ะ
<chuckles> โชคดีมากเรามาอธิบาย skill กันนิดนึง
ค่ะ
ตอน <coughs> ดู stat ก่อนนะครับ นี่ที่ผมเลือกจะเป็นเลือด 59เผ่าแทงเขาจะเอาเลือดเป็นหลักนะ
อืม เกือบสุดแล้วใช่ไหม
ถ้าสูงสุดจะเป็น 61 ครับแต่ว่าทำไมเราไม่เอา
อืม
61 เพราะว่าผมต้องการเลือก skill ผสมมา ก็คือจะมี skill ของเผ่า bug มา1 skill skill นี้
อือฮึ
มันก็เลยทำให้ stat ตรงนี้ครับ ได้มากสุดที่ 59
อ๋อ
เหมือนมียีนผสมของเผ่า bug ครับ
อือฮึอือฮึอืมมันลึกมากเลยนะเนี่ย
ใช่ มันลึกมาก และนี่นะครับ ด้านหลังมีฟักทองเห็นไหม ตรงนี้ก็จะ
น้องน่ารักมาก
skill ฟักทอง ก็คือ
อืม
ใช่ ถ้าน้องแต่งตัวแบบไหน skill น้องก็จะเป็นแบบนั้นเลย
อ่าฮะเหมือนตามทีม
ใช่ ตามธีมเลย
แต่งตัวตามทีม
ใช่ skill แรกคืออะไร Pumpkin นะครับ
ค่ะ
เกราะเนี่ยมันเยอะมากเลย 110
อ่านี่คือเกราะ110แล้วอะไรคือศูนย์นะคะคือการต่อสู้เหรอ
ศูนย์คือพลังโจมตีครับ
อ๋อโอเค
เหมือนกับการ์ดเนี่ยเราจะใช้ไว้ป้องกัน
ค่ะ
ครับ การ์ดนี้ทำอะไรได้ การ์ดนี้เราจะจั่วการ์ด1ใบนะครับ
อืม
ถ้าเกราะเราไม่แตก
ถ้าเกาะเราไม่แตกคือเราสามารถเข้ามาจั่วได้ใบหนึ่งถูกไหม
ส่วน ครับ เมื่อใช้การ์ดนี้ปุ๊บ
อ่า
แล้วฝั่งศัตรูตีเรามาเนี่ย แล้วเกราะเราไม่แตก
ค่ะ อืม
เราก็จะจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
อืมเมื่อต่อสู้เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ตอนต่อสู้เลยครับ เราใช้การ์ดนี้ปุ๊บศัตรูตีปุ๊บเราก็ได้การ์ดเลย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
skill ที่2 skill นี้นะครับ ขโมย1 Energy จากศัตรู
<chuckles>
โดยเราต้องต่อสู้กับ 1คน
น้องมีความหลาย มีความขโมยได้ด้วย
<chuckles> ใช่ น้องขี้ขโมยด้วย
อืม
ตรงนี้พลังโจมตี 30 และเกราะ 30 นะครับ ส่วน มาดู skill ที่ 3 กัน Wooden Stat พลังโจมตี
ดูดิ
105 เกราะ 40
อือฮึ
อันนี้นะครับ มันจะเป็นทำให้เราตีแรงขึ้น 120% ถ้าเกราะของ Axie ตัวเนี้ยแตกครับ
ก็คือถ้าแตกมันจะเพิ่มพลังอีกใช่ไหมน้องเข้าใจถูกปะ
ใช่ ถ้าเกราะเราแตกอะเราจะตีแรงขึ้น
อ่าโอเค
ส่วน skill สุดท้ายนะครับ skill เผ่า bug ที่ผมเลือกมา skill นี้ดียังไง พลังโจมตี 60 พลังป้องกัน 80 มันดีตรงนี้ครับ
อือฮึ
เวลาที่ เราโดนศัตรู ที่เป็นเผ่าปลาและเผ่านก
อืม
มาตีเรานะครับ ศัตรูจะโดน stun
อืม
ใช่ ตรงนี้แหละ มันจะดีตรงติด stun ครับ
อือฮึอือฮึอันนี้เรียกได้ว่าเป็นสูตรพิเศษเลยไหม
โอเค
<chuckles>
ใช่ผม อันนี้เราเลือกมาพิเศษให้เลย
นี่
เมื่อเราดูเสร็จแล้ว เวลาซื้อ
ค่ะ
อย่าลืมดูตรง bleed count ด้วยนะครับ ตรงนี้หมายถึงอะไร 0/7
อือฮึ
หมายถึงเลขของจำนวนครั้งที่เคยผสมพันธุ์นะครับ
อ๋อ
ยิ่งถ้าเลขตรงนี้ต่ำราคาจะสูง
ก็คือต่ำก็คือผสมพันธุ์น้อยเหรอคะหรือว่าไง
ใช่ครับ อย่าง 0/7 เนี่ยก็คือไม่เคยผสมพันธุ์เลย
อา อือฮึอุ๊ยน้องยังซิง
<chuckles> ใช่ครับ น้องยังซิงอยู่
เออ
เราก็จะซื้อตัวนี้กันนะครับ ก็กดที่นี่เลย buy now เซิร์ฟเวอร์ล่มอีกแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
Buy Axie กด confirm ได้เลยครับ เพราะช่วงนี้ Nokia คนเล่นเยอะมากเลย มันก็เลยแบบ
อืม มันค้างบ่อยใช่ไหม
เว็บมันก็เลยล่ม ใช่ครับ แต่ว่าเขากำลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ โอเคครับ เมื่อเราซื้อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปดูที่ My Account ตรงนี้เราจะขึ้นเห็นแล้วว่าเรามีอยู่ 1 Axie
อืม
แล้วก็กด Inventory นะครับ นี่น้องมาแล้ว 1 ตัว
อันนี้คือมาแล้วเรียบร้อย
ใช่ มาแล้ว
โอเค
ได้แล้ว 1 ตัว
อืม
ต่อไปเราไปดูตัวที่ 2 กัน
ตัวที่สองคือเผา
ตัวที่ 2 ก็คือเผ่า Beast นั่นเอง
นี้
stat ที่ผมจะแนะนำนะครับ
ค่ะ
ก็คือผมจะเลือกดูตรงนี้เป็นหลักก็คือ
อืม
Morale นะครับ
ก็คืออะไรคะมอนเราคืออะไรนะ
Morale เนี่ยคืออะไร ก็คือถ้าเรามีค่า Morale มากๆนะครับ มันจะทำให้เรามีโอกาสตีติด Critical มากขึ้นครับ
อืม
ใช่ ก็คือหรือตีแรงขึ้นอีกเท่าตัวนั่นเอง และ
อือหือ
ทำให้เราอยู่ในสถานะ Last Stand ได้นานขึ้นด้วย
เพิ่มความรุนแรง
Last Stand คืออะไร Last Stand ก็คือเวลาเราต่อสู้กันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว
อ่าฮะ
ตัว Axie เนี้ยตาย พอหลังจากตายเสร็จนะครับ มันจะเข้าสู่สถานะ Last Stand ก็คือเหมือนกับน้องเนี่ยฮึดสู้ขึ้นมา
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับยังเล่นต่อไปได้อีกนิดนึง
อืม
ถ้ายิ่ง
นี่มันทุเรียนเลยอะ
<laughs> ใช่ครับ มันเหมือนทุเรียนเลย
<laughs>
เนี่ย ถ้ายิ่งมีค่าเนี้ยเยอะๆ เราก็จะเล่นต่อได้นานขึ้น
อ่าโอเคค่ะก็คือ
ผมเลือก skill
อันนี้เน้นที่ moral
ใช่
โอเค
skill แรก Ronin skill ที่ 2 เลือกเป็น Imp นะครับ
อิง
ใช่ Imp แล้วก็ตรงนี้ผมจะ skill ที่ 3 เป็น ตรงนี้จะมี 2 Nutcrack เลยเห็นเปล่า
อือหือ
Nutcrack Nut Throw ผมจะเอาทั้ง 2 อันนี้เลยนะ
เรื่องสองเลย
ใช่ Nutcrack Nut Throw
อุ้ย
อ้าว ไม่มีในตลาด
หมดแล้วเหรอ
แย่แล้ว
เสียใจอ่ะใจร้ายอ่ะ
แย่แล้ว
โวยวายใช่ไหม <laughs> ทำไงอ่ะทีเนี้ย
เราก็อาจจะต้องเปลี่ยน skill ครับ
อืมเปลี่ยน skill ใหม่เพื่อนๆไม่ต้องเสียใจนะคะเดี๋ยวเราไปเลือก skill ใหม่กันอยู่กับคุณเบนสักอย่าง
อ๋อ โอเค เมื่อกี้เลือกผิดอัน ก็คือมันชื่อเดียวกัน แต่ว่าคนละ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
มาแล้ว อุ๊ย ตกใจเลยเนี่ย คิดว่าจะไม่ได้ซื้อเสียแล้ว ตรงนี้ผมจะเลือกที่ 61
สุดเลย
ใช่สุดเลย
61
มากที่สุด ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับดูได้ว่า เราจะซื้อราคาจากต่ำไปสูงอะไรแบบนี้
อืม
แล้วก็เราสามารถ ตรงนี้มันมีความสำคัญยังไง lower ID เนี่ย
lower ID เราต้องกดด้วยเหรอเราต้องปรับด้วยเหรอ
มันจะเกิดขึ้นในกรณีนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดู stat ของน้องกันก่อน เช่นตัวนี้
โอเค อืม
อย่าง speed เนี่ย คือความเร็วในการโจมตี
อือหือ
ถ้า Axie ตัวไหนมี speed เยอะกว่า ก็จะได้ตีก่อนครับ
อืมโอเค
ก็คือความเร็วเนี่ย ตัดสินที่แพ้ชนะได้เลย แต่ว่า ถ้าสมมติว่า speed มันเท่ากันอะ ใครจะตีก่อน เขาจะวัดกันที่เลข ID ครับ หรือก็คือใครเกิดก่อนเกิดหลังนั่นเอง
อืม
ถ้าเลข ID ของ Axie อะครับ ถ้าต่ำกว่า ก็คือเกิดมาก่อน ก็จะได้ตีก่อนครับ ในกรณีที่ speed
ถ้าเป็นพี่ก็ตีก่อนได้เลย
ใช่ อ่ะ Nokia ชอบตัวไหนเอ่ย เลือกตัวไหนดี
ชอบหนามทุเรียน
หนังทุเรียน อันนี้เหรอ
นะ ใช่ใช่
อืม อันนี้ยังมีอยู่
อืมอันนี้คือน้องน้องน้องผ่านการผสมพันธุ์ไปแล้วนะน้องไม่ซิงแล้ว
ใช่ 3 ครั้ง แล้วก็ไม่สามารถผสมพันธุ์เกิน 7 ครั้งได้นะครับ
อ่าก็คือเขาถ้าเกิน7 ครั้งทำไงอะคะเขาทำไงกัน
ผสมพันธุ์ 7 ครั้งปุ๊บเนี่ย ก็คือก็เล่นได้ตามปกติ ซื้อขายก็ได้ปกติ
อืม
แต่ว่ามันจะผสมพันธุ์ออกไข่ออกลูกไม่ได้เนี่ยครับ
อืมแค่นั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าใครไม่ต้องการ breed หรือผสมพันธุ์ก็สามารถซื้อได้เลย ไม่ต้องสนใจตัวเลขตรงนี้
อ่ะโอเค
ตัวนี้เนี่ย นี่ Nokia ชอบทุเรียนด้วยใช่ไหม เนี่ยมีเขา
ใช่ใช่
หน้าตาน่ารัก โอเค ตัวนี้ผ่าน งั้นเรามาดู skill กัน
เห็นแล้วหิวเลย
<chuckles> เห็นทุเรียนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนเสร็จเดี๋ยวไปซื้อทุเรียนมากินเลย
<chuckles> สั่งเลย
ใช่
skill แรก Ronin นะครับ พลังโจมตี 75 การ์ดนี้ดูเหมือนพลังโจมตีจะเบา
อืม
แต่ว่าถ้าเราใช้ให้มันถูกต้องเนี่ย มันก็แรงขึ้นด้วย
อืม
เพราะว่าการ์ดนี้เนี่ย การันตีติด critical ถ้าเราใช้การ์ดกับอีก 2 ใบขึ้นไป ก็หมายความว่าถ้าเราจะใช้การ์ดเนี้ยครับ เราต้องใช้การ์ดทั้งหมด 3 ใบ
อืม
มันก็จะตีติด critical
ก็คือเราสามารถเก็บการ์ดไว้สามใบ ไว้ใช้ถูกไหม
ใช่ใช้ทีเดียวเลย 3 ใบ ก็การ์ดนี้ก็จะแบบใช้ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด
อือหือ
skill ที่ 2 Nut Crack นะครับ ก็คือ
นัดแคร็ก
ใช่เนี่ยเป็นรูปกัด เราจะตีแรงขึ้น 120% เมื่อใช้คู่กับการ์ด Nutcracker อีก 1 ใบ
อืมก็คือใช้ทีหนึ่งสองใบ ก็จะแรงขึ้นอีกอะไรอย่างนี้
ใช่แล้ว ก็คือเราจะใช้ใบนี้ 2 ใบก็ได้ หรือ
อือหือ
เราจะใช้ Nutcracker ที่เป็น Nut Throw ตัวนี้ก็ได้ ต่อไป skill Imp skill นี้ จะเพิ่ม Energy 1 เพิ่ม Energy บวก 1 นะครับ
อือหือ
เมื่อเราโจมตีติด Critical ไม่จำเป็นต้องเป็น Axie ตัวเรานะครับ จะเป็น Axie ตัวอื่นในทีมก็ได้ เราก็จะได้ Energy บวก 1 เหมือนกัน
อืมค่ะค่ะ
โอเค เราดูเสร็จแล้ว กดซื้อได้เลย น้องทุเรียน
ฮะ ทำไมอ่ะ
อย่าบอกนะว่ามีคนซื้อไปแล้ว
อะไรแต่เมื่อกี้เราดูไม่มีใช่ป่ะ
ยังอยู่นี่
มันรวดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอใจร้ายอ่ะตัดหน้า
อุ๊ย ทำไมซื้อไม่ได้ล่ะ ทุกคนคือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มัน ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันล่มบ่อยมาก เรามีเครื่องมือที่ตรวจสอบว่าสถานะเกมอ่ะ
อืม
มันเล่นได้หรือเปล่า หรือมันปกติไหม
โอ้ยมีงี้ด้วยเหรอ
ใช่ แล้วโดยเราเข้ามาที่เว็บ easyhub.app นะครับ
อือฮะ
แล้วกดไปที่ Game Status
อืม
ตรงนี้นะครับ มันจะค่อยๆขึ้นสถานะของเกมขึ้นมา เราก็
ก็คือเรากดมาแค่เว็บนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วคือเขาลิงก์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เราก็ลองให้ขึ้นคำว่าออนไลน์สัก 8-9 ครั้งก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยลองเล่นเกมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราลองกันใหม่เนาะ กดซื้อ
ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้โอ้ย
เป็นอะไรเนี่ย ตัวต่อไป
เป็นอะไร
เป็นเผ่าปลานั่นเองครับ เผ่าปลา สีฟ้าเลย โดยเผ่าปลานะครับ ผมจะเลือก stat speed ตรงนี้ความเร็ว 57 นะครับ
เน้น speed 57
ใช่ ให้ตีไวไว้ก่อน ตัวเผ่าปลา
อ่าโอเค
แล้วก็ skill แรกนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเป็น skill อะไรดี
อืม
skill แรกเราจะเลือกเป็น Star Shuriken นะครับ
Star Shuriken
ใช่
Shuriken
ชื่อเท่เลย
ปะดาวปะดาว
skill ที่2 Fish Hook นะครับ skill ที่3 Goldfish แล้ว
Yeah.
skill ที่2 Fish Hook เพิ่มพลังโจมตีให้ Axie ตัวนี้นะครับ เมื่อโจมตีศัตรูที่เป็นเผ่าพืช เผ่า Reptile และเผ่า Dust ครับ
อืม
ก็คือจะเหมาะเลยเวลาแบบตัวพืชยืนอยู่ด้านหน้าใช่ไหมเป็นเผ่าเป็นตัวแท้งอ่ะ
อืม
แล้วเราใช้การ์ดเนี้ยปลาก็จะตีเผ่าพืชได้ดีเลย
อ่าฮะ อ๋อโอเค
skill ต่อไป Star Shuriken นี่อันนี้เราเคยเมื่อกี้เราคุยกันถึง Last Stand การ์ดนี้นะ สมมติว่าศัตรูเนี่ยเลือดเหลือน้อยละ เลือดเหลือประมาณสัก100 แล้วเราก็ใช้การ์ดนี้ตี
ค่ะ
เพิ่ม Energy 1 เมื่อใช้คู่กับการ์ดอีก1ใบ ก็คือจะใช้เป็นการ์ดอะไรก็ได้อีก1ใบคู่กับการ์ดนี้
อืม คู่จั่วจั่วคู่กับการ์ดอะไรก็ได้
ครับ ก็คือใช้การ์ดนี้คู่กับอะไรก็ได้
โอเค อ่าโอเค
สำหรับใครที่แบบว่าทำไมมันแบบต้องมาอ่านภาษาอังกฤษเยอะจัง หรือถ้าใครภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ หรืออ่านแล้วแบบแปลแล้วมันงงๆอะไรแบบนี้ ก็สามารถเข้ามาที่เว็บ easyhub.app ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็คือจะมี skill การ์ดเนี่ยแปลไว้หมดแล้ว
อืมดีจัง
เนี่ยสามารถเลือก
เหมาะกับน้องนะ
ใช่ สามารถเลือกเผ่าแล้วก็อ่านการ์ดได้เลยแปลเป็นไทย
อ่า โอเคโอเคโอเค ดีดี
โอเค เรากลับมาซื้อกันอีกรอบ ไม่รู้ว่าซื้อได้หรือยัง
เกมนี้นี่อะไรเรียกได้ว่าใครที่ไม่เก่งภาษาก็เล่นได้นะคะ
เล่นได้เลยครับ
อืม
ซื้อไม่ได้เหมือนเดิม
น้องน้องไม่อยากมาอยู่กับเราเหรอ สัญญาจะเลี้ยงดูอย่างดี
น้องก็คงอยากมาแหละ แต่เซิร์ฟเวอร์ไม่ให้มา
<chuckles>
<chuckles>